เป็นรางวัล กำลังจะเล่นมุกไงแม่
เอาใหม่เอาใหม่
กำลังจะเล่นมุกอ่ะแม่
อ่ะเริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่
ไม่ทันแล้วมันไม่สดแล้ว ก็เป็นรางวัลเนี่ยครับ How Popular Vote ครับผมก็ดีใจมาก ๆ ครับ ก็ก่อนอื่นพี่ขอแสดงความยินดีก่อนครบรอบ 11 ปีด้วยครับผม How Magazine ครับ ก็ขอให้ How Magazine เนี่ยอยู่กับคนไทยไปอีกยาว ๆ เลยครับผม แล้วก็ขอบคุณสำหรับรางวัลนี้นะครับผม Popular Vote ครับ ก็ขอบคุณแฟน ๆ ด้วยที่ช่วยกันโหวตให้พี่ได้รางวัลนี้นะครับผม ครับ
ความป๊อป
ความ popular
แฟนคลับเราก็เหนียวแน่น
ครับผมก็ดีใจครับอยากขอบคุณแฟนๆมากกว่า เพราะว่าเราก็อยู่กันมาสักพักนึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย2-3 ปีแล้วครับผมก็ยัง support พีในทุกๆงานด้วยแล้วก็ทุกๆรางวัลด้วยครับผมขอบคุณมากๆครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงที่เดินสายรับรางวัลเนอะ
รับรางวัลเหรอ
เออ ว่าอาที่
พี่อยากได้มงกุฎพี่อยากได้มงกุฎ อยากได้มงกุฎเหรอ
ที่ผ่านมาเขาเพิ่งไปรับรางวัลของ TikTok มา
ใช่ครับผมก็รางวัลของ TikTok จะเป็น Best Viral Song เป็น Viral Song of the Year ใช่ครับผมจะเพลง Fire Boy ครับ
หายเหนื่อยบ้างไหมครับพี่กับการทำงานที่เราผ่านตลอดระยะปีที่ผ่านมาแล้วก็
ยังเรายังต้องสู้ต่อไป
สู้จนกว่าจะได้มง
สู้จนกว่าจะได้มง เดี๋ยวพี่อะยิงมานะเนี่ย ก็หายเหนื่อยไหมก็หายเหนื่อยนะครับ จริง ๆ รางวัลพวกนี้มันเหมือนเป็นกำลังใจให้พี่กับทีมงานมากกว่าครับผมพี่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่พี่นะครับที่เหนื่อยหมายความว่าทีมงานทุกๆคนด้วยอะไรเงี้ยไม่ว่าเราจะไปที่ไหนเราจะทำอะไรอะไรเงี้ยเขาก็ต้องไปกับเราด้วยทำงานกับเราด้วยพี่ว่าตรงนี้มากกว่าที่มันเป็นกำลังใจให้พี่ๆทีมงานจริงๆครับผม
รางวัลมีส่วนในเป็นความกดดันในการสร้างสรรค์ผลงานของเราไหมพี่
ก็นิดนึงนะครับจริงๆแบบทุกๆครั้งที่เราทำงานใหม่ๆอะไรเงี้ยพี่พยายามจะทำงานออกมาให้ดีขึ้นดีขึ้นทุกๆงานด้วย แล้วก็พยายามหาความแปลกใหม่อะไรต่างๆ เข้ามาด้วยเนี่ยไม่ว่ากระทั่งเรื่องลุคหรือว่าเรื่องเพลง เรื่องแบบการแสดงหรือทุกๆอย่างนะครับผมพยายามจะหาอะไร element ใหม่ๆให้ตัวเองตลอดเวลาด้วยครับ
อย่างเรื่องเพลงที่ผ่านมา Fire Boy แบมแบมหยิบไปร้องบนเวที
ถอดเสื้อด้วยนี่
ยังไงเอ่ย
แต่ว่าขอบคุณผิดคนนะ พี่เห็นคลิปนะพี่แบมแบม
เป็นไงครับ
อะไรนะครับ
พอเขาเรียกบิวพอพูดถึงว่าบิวกิ้นเลย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรจริงๆพี่ว่าก็น่ารักน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งพี่ยังแบบว่าโดนเรียกผิดอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยเออก็เข้าใจได้ครับ
แต่เขาตกใจมากเลยนะเขาแบบว่าถึงเขาแบบว่าลงก้องกลับบนเวที
ไม่ให้อภัยละ
ต้องทำยังไงถึงต้องทำยังไง
อะไรนะ
ยังไงเอ่ยเขาต้องมางอไหมยังไง
มากด love ก่อน
แต่เสียงเรียกพีพีว่าแบบพีพีก็คือลั่นสนามเลยเหมือนกันนะคะ
ดีใจครับดีใจดีใจที่เหมือนเพลงเราอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แค่ว่าศิลปินภายในประเทศแล้วจริงๆพี่แบมเขาก็ถือเป็นศิลปินระดับอินเตอร์อะไรเงี้ยก็เอามาร้องในคอนเสิร์ตก็ดีใจมากๆครับผมดีใจตั้งแต่ที่เขาติดต่อมาขอลิขสิทธิ์แล้วครับ
แต่เขาค่อนข้างชื่นชมว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ดีมากที่พีสร้างสรรค์งานเพลงดีๆออกมาดีๆแบบนี้ออกมา
ครับผม
มันเป็นหน้าตาของเมืองไทย
โอ้เป็นหน้าตาของเมืองไทยเลยเหรอ
ใช่
Face of Thailand
ใช่เขาพูดแบบนั้นเลยนะบนเวทีอ่ะเขาบอกว่าเอออย่างทีมงานเขานี่แบบชื่นชมมากกับเพลงนี้จนทุกคนร้องได้หมดแล้วในทีม Fireboy ด้วย
อ๋อ ดีใจครับดีใจดีใจจริงๆขอบคุณพี่ทอยมากกว่าพี่เดอะทอยเนี่ยครับผมที่แต่งเพลงนี้ให้ด้วยแล้วก็พี่เบลด้วยที่ทำงานแบบว่าเหมือนตั้งใจทำงานเพลงทุกๆเพลงของพี่ให้ออกมาดีขนาดนี้ครับผม
ชวนมา collab ไหมคะ
อะไรนะครับ
มาแบบ
อยากจะเป็น member ลับใน GOT7
จะเป็นเมนอะไรเลยนะ
พี่ขอเป็น center
จะเป็น main อะไรดีคะ
อะไรคะ เออ main ในส่วน
ชัวร์ไหมคะพี่
visual ต้องถอดเสื้อแข่งแล้วล่ะ เนี่ยพี่ เดี๋ยวจะพาดหัวอะไรกันอีกเนี่ย พีพีขอถอดเสื้อแข่ง ครับ เรียบร้อยฮะ
โอเค นี่เลยนะ
คอนเสิร์ตมีแบบว่าสปงสะพายใกล้จะคอนเสิร์ตบิวกิ้นยังไงบ้างไหมคะ
ครับ ก็คอนเสิร์ตบิวกินใช่ไหมครับผมช่วงนี้บิวกินเขาก็ซ้อมหนักมากครับแล้วก็อย่างที่พี่บอกไปเลยว่าเหมือนช่วงเนี้ยเขาก็ค่อนข้างจะเครียดแล้วก็กดดันมากๆครับผม เซอร์ไพรส์ก็ไปรอดูดีกว่าจริงๆโชว์ครั้งเนี้ยของบิวกินเนี่ยเขาก็ตั้งใจมากๆแล้วก็พี่ได้มีโอกาสเห็นแบบว่า plan หรือว่า list song อะไรอย่างเงี้ยมาบ้างอะไรเงี้ยพี่ว่าทุกๆคนน่าจะเซอร์ไพรส์แล้วก็ชอบกับโชว์ครั้งนี้ของบิวกินด้วยครับ อะไรนะครับ
จะมี เตือนนะ
ไม่รู้ไงวันนั้นพี่อาจจะปวดท้อง
ปวดหัว
ปวดหัว ปวดหัวเบื่อแล้วต้องปวดท้อง
โอเคไหม
ขอบคุณครับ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 